เยือนเมืองริมทะเลสาบ Locarno ที่สวยกว่า Lugano ก็ no no เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน แต่ที่ทุกคนรู้จักกันก็น่าจะเป็น Lugano ซึ่งอยู่ทางใต้สุดของสวิตเซอร์แลนด์ส่วนที่ติดกับอิตาลี นั่งรถไฟไปอีกไม่กี่สถานีก็เข้าเขตประเทศอิตาลีตอนบนแล้ว สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีทะเลสาบเยอะมากมายจริงๆ ประเทศพื้นที่นิดเดียว น่าจะเล็กกว่ารัฐไบเอิร์นของเยอรมนีซะอีก แต่ว่ามีทะเลสาบมากมาย มีภูเขาน้ำแข็งเยอะแยะ แต่ตอนที่เรามาเป็นช่วงซัมเมอร์ อากาศถ้าวันไหนแดดออกก็อากาศร้อน แต่ก็ยังมีลมเย็น ก็ถือว่าก็ยังดี ก็ยังดี ถ้าเกิดเป็นที่ประเทศเราก็คงเป็นเตาอบอย่างเดียว วันนี้พวกเราก็ ออกสายอีกเหมือนเดิมครับ ก็ไปเริ่มต้นวันด้วยการ hiking ก่อน จริงๆไม่ได้อยากจะ hiking เลย แต่ว่าบังเอิญว่าประหยัดไงใช่ไหมก็รู้สึกเหมือนอ่อนซ้อมไปมาก เพราะว่าดันโดนที่ว่าปิดสวนสาธารณะ ปกติพวกเราต้องวิ่งออกกำลังกายไง ก็ไม่ได้ทำมาตั้งเดือนกว่า แล้วก็มามาเปิดให้ออกกำลังกายได้แค่ไม่กี่วันก่อนจะมาอย่างเงี้ยกันก็ไม่ทันละ ก็รอบนี้เหมือนเป็นลุงกับป้า เดินไปหอบไป
อันนี้คือทางเดินขึ้นรถไฟ อย่างกันขึ้นดอยสุเทพเนี่ย กว่าจะถึง รู้สึกว่าเราอ่อนซ้อมมากเลยอ่ะ เดินขึ้นแค่นี้ เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
อ่อนซ้อมมากเลยนะครับ ก็คือเราก็ hiking ขึ้นไปที่จุดชมวิว เพราะว่าไม่ยอมเสียตังค์ขึ้น funicular นั่นเอง ซึ่งราคาก็ เจ็ดจุดสอง ฟรังก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทอะนะ แค่นี้ก็ยังประหยัดเลยคิดดู จริงๆแล้วแถวนี้ทั้งหมดเลยอะเราเสียดายมากๆ คือไม่ใช่เสียดายสวิตนะ เสียดายประเทศตัวเอง เพราะว่าแถวนี้เขาก็มีเนินเขานะ ไม่ได้สูงอะไรเลยนะ แต่มีเนินเขาเยอะแล้วก็เนินเขาเด่นๆแทบจะทุกจุดเนี่ยมี funicular ขึ้นไปหมดเลย funicular ก็คือเป็นรถไฟที่ขึ้นเขา ขึ้นเนินอ่ะ มันเหมือนเป็นรางแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเป็นทางตรงเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่เชิงรถไฟ เอาเป็นว่ารถไฟเล็กๆที่วิ่งขึ้นเขาแล้วกันจบ ทุกที่มีหมด ถามว่ามีแล้วมันดียังไง เพราะว่ามีแล้วเนี่ยก็ทำให้มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น ใช่ไหม มีภัตตาคาร มี จุดชมวิว มีร้านนู่นนั่นนี่ต่างๆไปตั้งอยู่บนนั้น
ตอนนี้เราอยู่ที่โลคาโน โลคาราโน
โลคาโนเฉยๆ
ตัว อาร์ มันอ่านแบบรอเรือไง
อ๋อ
โลคาราโน ด้วยความประหยัด เจ็ดฟรัง funicular แค่ระยะทางหนึ่งกิโลกว่าๆ จากตรงนั้นขึ้นไปข้างบน
จอดได้แล้ว
เออ ใช่ลืม ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองอ่ะ ที่มีคนเดินเยอะๆอ่ะก็ควรจะใส่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ใส่ แล้วบางทีก็จะแบบมีคนแก่ๆหรืออะไรที่เขาแบบเวลาไอหรืออย่างเงี้ยเขาก็ไม่ปิดปากด้วย การมาเที่ยวของเราก็คิดว่า จะเป็นการ มาเที่ยวแบบเน้นธรรมชาติ ไม่เข้าฝูงชน คือหลีกเลี่ยงอ่ะ จะไม่เข้าเลยมันก็เป็นไปไม่ได้อ่ะ
แล้วก็ ทางของฝรั่งเนี่ยเขาก็แปลกอยู่อย่างนะ คือเขาก็จะชอบอยู่ที่สูง ไม่ใช่ชอบหรอกพื้นที่มันน้อย
อันนี้ไงที่เรากำลังจะไป เราเดิน มาจากจุดนี้ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนทางที่เราเดินเนาะ ไม่รู้ทางไหนล่ะ ช่างมันเถอะ
ถึงทางยัง
<laughs> ไม่อยากดูแผนที่เลยอะ
บังเอิญว่า
<laughs> แต่คิดว่ามันน่าจะใกล้แล้ว
บังเอิญอากาศมันร้อน แบตมันก็จะหมดเร็วเป็นพิเศษ อากาศหนาวก็จะหมดช้า
อืมอืมอืม ถ้าเกิดว่าปีนี้ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้เนี่ยนะ ปีหน้า คิดว่าคงจะไม่ไปไหนแล้วแหละ เพราะว่ากลัว นี่ขนาดผ่านไปแค่ สองปีไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะ กลายเป็นคนแก่ไปแล้วอ่ะ
แต่เป็นมือใหม่อ่อนซ้อม
เดินแค่นี้เหนื่อยเป็นไปได้ยังไงวะ ทั้งทั้งที่รองเท้าเราก็เป็นแบบ ผ้าใบเบาลงด้วยนะ คือปกติแล้วอ่ะ ครั้งก่อนๆอ่ะ เราจะใส่รองเท้าไฮกิ้ง แล้วเราก็จะโทษว่าก็รองเท้ามันหนัก ของกระเป๋าก็หนัก มันก็เลยเหนื่อย ทีนี้แหละเรา มีประสบการณ์ใช่ไหม รองเท้าเราเป็นผ้าใบ กระเป๋าก็น้อย เล็กลง ของก็น้อยลง อาหารก็น้อยลง แต่เหนื่อยมากขึ้น เกิดอะไรขึ้น
มันร้อน แต่ก็มีความเย็น
พักเหนื่อย เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ก็คือเหมือนมีการตัดถนนขึ้นไปบนภูเขาใช่ไหม แล้วก็จะมีบ้านไปตั้งอยู่ตรงนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลย ถ้ามองเผินๆก็คิดว่าไอ้พวกที่คนที่ไปอยู่บนเขาเนี่ยคือไม่มีตังค์ใช่มาอยู่ในเมืองใช่ไหม แต่ไปไปมาตรงกันข้ามเลย พวกที่ไปอยู่บนเขาเนี่ยคือพวกมหาเศรษฐี เพราะว่าดูบ้านแต่ละหลังเนี่ยสวยๆทั้งนั้น
โอ้ สวย
หายเหนื่อยเลย
สวยมากเลย
แล้วก็ต้องมีตังค์ถึงจะขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ เพราะว่ามันไปลำบาก
มันสวยเพราะมีโบสถ์ด้วยแหละ
ก็ต้องขับรถขึ้นไป
ถึงแล้ว ฟูนิโค ล่า
อ่า แล้วก็ที่บอกว่าเมืองนี้สวยกว่า หมายถึงทะเลสาบสวยกว่า Lugano เพราะว่าน้ำมันเป็นสีออกฟ้าเลยนะ Lugano จะออกสีเขียวๆ คือสีฟ้าก็เหมือนกับว่าไหลออกมาจากธารน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็ของเรานี่จะเป็นสีเขียวเข้ม เพราะว่าเป็นตะไคร่ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่า <laughs> น้ำเน่าก็จะเป็นสีดำ <laughs> ชอบเสียดสี
ก็คือเขาให้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ ขึ้นกระเช้าต่อไปข้างบน แต่เราคงไม่ไปอะนะ
มันหลอกเราด้วยว่าค่าฟูนิคิวล่าถูก แต่จริงๆแล้วขึ้นมาแค่ถึงตรงนี้ แล้วก็ถ้าจะไปสูงกว่านี้ก็ต้องซื้ออีก
โอ้โห โอ้โห เก็บกล้องไม่ได้เลยอ่ะ เก็บกล้องได้หนึ่งวิแล้วก็ควักออกมาใหม่ สวย เก้าอี้กลางแดด ถ้าเกิดว่ามีเดินผ่านคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่ แต่ว่าที่สังเกตนะ คือเห็นหลายคนอะ ไอไม่ยอมปิดปาก ไม่ยอมใส่ผ้าปิดปากด้วย คือเอาไว้ที่คางอะ แล้วก็ไออะ มันไม่ใช่ทุกคนหรอก ก็คงจะเป็นแค่บางคนนั่นแหละ
คือหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่รู้มีใครคิดหรือเปล่านะ แต่เรารู้สึกว่าเพื่อนๆที่ติดตามเรานี่เป็นคนที่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศเหมือนเหมือนกัน ก็เลยจะไม่ได้มีการมากระแนะกระแหนมหรือมาอะไรทั้งสิ้นเราเห็นคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจที่ชื่นชม
มีต้นกล้วยด้วยล่ะ มันเป็นกล้วยน้ำว้าไหมหรือกล้วยหอม ต้นกล้วยน้ำว้ากับต้นกล้วยหอมมันเหมือนกันไหม ตัวต้นอ่ะ
มาก เพราะว่าถ้าไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ตอนแรกเราก็หมายถึงว่าหลายเดือนก่อนเราก็คิดว่าเออถ้าเราได้ไปแล้วเนี่ยเราจะถ่ายวิดีโอมาบอกดีไหม แล้วก็กลัวแต่ว่าคนจะแบบหมั่นไส้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นที่อื่นหลายๆที่เนี่ยดูตรงคอมเมนต์แล้วเนี่ยก็มีแต่แบบว่าอย่าไปมาทำไมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ประหยัดตังค์ <laughs> ไม่มีลูก
ไอ้ทำไมมีลูกใหญ่ๆนั่นคืออะไร
ไหน อันนั้นมันหัวปลี โอ้โห มาจากประเทศอะไรเนี่ย ไม่รู้จักหัวปลี ทำไมกล้วยไม่มีลูกเลยวะ มีแต่ต้น ว่าแต่ต้นกล้วยหอมมันเป็นยังไงเนาะ นี่บ้านเหรอเนี่ย ทำไมเขาทำเป็นสวนสวยเลยอะ มันเป็นบ้านหรือเป็นอะไรเนาะ จริงๆแล้วอะ แถบยุโรปเนี่ย หรือแถบประเทศแถบๆเนี่ย สมควรอย่างยิ่งที่จะรับคนเอเชียอย่างเราเอาไว้ ให้อยู่นานๆ
ก็ถ้าเรา
ไม่ควรจะจำกัดเวลา แล้วก็ให้อยู่แบบง่ายๆด้วย เพราะว่าจะได้สืบวงตระกูล <laughs> ของเผ่าพันธุ์ฝรั่งนะเขาเรียกอะไร คอเคเชียนเหรอ
ผมก็กลัวมันทำลายความสงบสุขของเขา
อ๋อ ห่วงความสงบมากกว่าเผ่าพันธุ์ใช่ไหม
เออไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่คือมันเป็นทางเดินจริงๆใช่ไหม
อ่าโลคาโน่ไปทางนี้ป่ะ
Locarno ทางขวา อันนี้คือขึ้น
<laughs> เดี๋ยวนะมันเหมือนจะเทิร์นเอาเฮ้ยไม่ไม่
ดีนะ ดีนะดูป้าย เอ้า มีอีกเหรอ
ใช่บันไดนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่กัน ที่นี่มีเฮลิคอปเตอร์บินทั้งวันเลย เขาบินทำอะไรเนาะ น่ะ ดูดิ
หรือบินสำรวจ
อ๋อ มันเป็นท่องเที่ยวหรือเปล่า
อ๋อ
วิ่งหมาเห่าเรา ไปดีกว่า
ก็ปรากฏว่าพอเราลงคลิปไปสองคลิปแรกเนี่ยทั้งการเดินทางเข้าสวิสแล้วก็ทั้งวันแรกที่ Lugano เนี่ยปรากฏว่ามีแต่คนที่ให้กำลังใจก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับคือเราก็มาเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะก็แค่ว่าเราก็ทำงานเก็บเงินกันมาใช่ไหมแล้วเราก็มีวิธีการเที่ยวที่ค่อนข้างประหยัดถึงแม้ว่าเที่ยวสวิสจะแพงแต่ว่าเราก็สามารถ save ค่าใช้จ่ายไปได้บางส่วน แล้วก็ประกอบกับว่าเราก็ทำงานควบคู่กันไปด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าทำให้เราไม่สามารถเที่ยวแบบโลภมากแบบซีซั่นแรกๆได้นั่นเอง เราก็ต้องบริหารเวลากันพอสมควรเลยครับ ก็กลับมาที่ Locarno
เราได้ที่นั่งแล้ว ที่ร่มๆไม่ค่อยมีคนสนใจ วิวสวย ได้มุมกินข้าวดีเลยวันนี้ ถอดหน้ากากได้แล้ว พิว
แต่นี่ชิดทะเลสาบมากอีกด้วย
นี่ทะเลสาบอยู่ข้างหน้า พิว สวยมาก ใสมาก เอามาอีกแล้ว นกกระจิบที่นี่นะ เขาเหมือนรู้นะ เนี่ยดูดิ เรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ ตั้งแต่มาเนี่ยนะ รู้แล้วแหละว่าทำไมคนยุโรปเขาถึงติดกันง่าย เพราะว่าเวลาเขาพูดอ่ะ เขาก็จะแบบ แบบกระน้ำลายกระเด็นอ่ะ แล้วก็ฮัดเชยหรือว่าจามอะไรเงี้ย ไม่ค่อยใส่หน้ากากแบบว่าไม่ปิดปากด้วยอ่ะ ไม่ได้ว่าว่าคนยุโรปไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าวัฒนธรรมอะไรเงี้ย ที่คิดว่า
อืม
คนไทยอ่ะมีมารยาทกว่า หมายถึงว่าการรักษาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ปิดปาก หรือเวลาเราหัวเราะ หรือเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าเกรงใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ
เดี๋ยวจะว่าผู้ปกครองมัน
อันนี้นะที่คำนวณออกมาแล้วนะ ทั้งขนมปังชีสแล้วก็แฮมเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาท คือถ้าแฮมชิ้นเดียวอ่ะก็คือ สามสิบ บาท ถ้าแฮมสองชิ้นก็ประมาณ สี่สิบ บาท เนี่ย ประหยัดไหม
ประหยัดดี
กินทุกวันได้ไหม
กินง่ายอยู่ง่าย ได้ ขอแค่มี
<laughs> จุดๆ
จุดๆที่รู้กัน
อะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
น้ำที่ซ่าๆก็จริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆไปดูภาพกันมากกว่าเนาะ ก็ ก็แค่ว่าเราก็ชีวิตประจำวันก็นั่งเดินเล่นๆริมทะเลสาบ หรือไม่ก็เปลี่ยนสถานที่กันไปเรื่อย ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นที่ไหน ก็คืออยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คิดว่าดีที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ ไปๆมาๆอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างประเทศตัวเองกับต่างประเทศอะไรเงี้ย จริงๆอยากจะไปอยู่ยาวเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคคือเราไม่ได้มีใครที่คอย support ใช่ไหม อ่า เราก็ไม่ได้รู้เงื่อนไขกฎเกณฑ์ของบ้านเมืองแต่ละที่ใช่ไหม ทีนี้คือถ้าเรามีปัญหาสุขภาพหรืออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย เราก็จะลำบาก ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมให้พร้อม ยาเบื้องต้นหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ตามมีตามเกิดกันไป เราก็เลยคิดว่าสำหรับคนแบบเราเนี่ยไปไปมามาน่าจะเป็น option อืม
ที่ดีที่สุด
โรชิงช้า ริมทะเลสาบ Locarno
แต่ช่วงโควิดเนี่ยมันอัดอั้น ไม่ได้เที่ยวกันมาเกือบสองปีแล้ว งั้นรอบนี้ขอยาวหน่อยแล้วกัน
สูงกว่านี้
ยาวแค่ไหนก็ไม่รู้ ขั้นต่ำอ่ะเชงเก้น เก้าสิบแน่ๆ
ไม่ถึงอ่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นคือยังไงก็แล้วแต่สังขารว่าจะไหวแค่ไหนนะครับ ก็
แย่งเด็กเล่น
ดูกันต่อไปว่าคลิปของเราจะไปจบที่ตอนตรงไหน
หวังว่าจะได้จบที่ขั้นต่ำหกเดือน หรืออาจจะนานกว่านั้นถ้าสังขารไหว คือเรียกได้ว่าเที่ยวตั้งแต่ร้อนจนหนาวเลยอ่ะ ถ้ากรกฎานี้ก็สตาร์ทครึ่งปีหลังแล้วอ่ะ ถ้าเราไปกลับเอาตอนมกราปีหน้าก็เท่ากับว่าเที่ยวจนหนาวเลยอะไรเงี้ย หรือถ้าอยู่ต่อไปก็หน้าหนาวเต็มรูปแบบเลยเนี่ย ตั้งแต่ร้อนถึงหนาวเลยตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ชอบตรงที่ว่าเขามีเก้าอี้ให้เยอะมากเลยอะเนี่ย นี่เก้าอี้ใช่ไหม เว้น แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็เว้น
เสียอย่างเดียวเป็นพวก เป็นพวกไม่ชอบตากแดดใช่ไหม ก็เห็นเก้าอี้ตรงนี้ใช่ไหม
นั่ง
นอนอยู่สักสามชั่วโมง
นอนด้วย
นอนตากแดด
<laughs> ทำไมเขาต้องมีเก้าอี้เยอะอย่างนี้ด้วยอ่ะ เยอะจนแบบว่าเขาขายเก้าอี้หรือเปล่า
ก็คือเตรียมกันมากระเป๋าใหญ่ คือเอามาให้ครบเซตเลยทั้งตั้งแต่ร้อนยันหนาวเลย ฉะนั้นเครื่องแต่งกายช่วงนี้ก็จะเป็นสบายๆหน่อยกางเกงขาสั้นกันไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคงจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะมันคงจะค่อยๆหนาวขึ้น
ใจกลางเมือง Lugano ตอนนี้ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ คนไม่น้อยแล้วนะเนี่ย คนเยอะมากด้วย
นี่คงจะเป็นเมืองเก่าของเขา
เราลืมไปเลยเนอะว่าเราต้องเดินเมืองเก่า โอทาว แต่ว่าช่วงโควิดนี้เราก็ไม่ได้ค่อยอยากเดินเท่าไหร่อะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องมาผ่านเมืองเก่าเพื่อจะไป Lugano อะไรวะพาราดิโซ Lugano พาราไดซ์มันจะเป็นสวรรค์หรือไม่ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับครับขอบคุณครับ
แถมถุงไง
เออถ้าไม่งั้นแล้วคุณจะมาจ่ายนี่
เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้ออฟจะ self check out สำเร็จไหม
โอ้ยถ้าเป็นของในไทยนะยิงไปไม่เท่าไหร่เลยพนักงานกำลังมาหาคุณ
<laughs> แต่อันนี้เขาพูดเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ได้นะ
ใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ยังไม่มีอ่ะ อ่าสแกนหมดแล้วหรือยังเย่ อะไรโค้ดอะไรไม่มี มี discount คูปองไหมไม่มี
มี
มีไอคูปองอะไรบ้าบออีกไหมไม่มี จ่ายด้วยอะไร debit card เอ้ย credit card พูดผิด แล้วก็เครื่องนี้ แล้วก็กดพิน กดโอเค ตัดเงินไปเลย remove card ชึบ
โอ้ทำไมง่ายอย่างเงี้ย
โอเคง่ายของไทย <laughs> เดี๋ยวพนักงานก็มาจ่ายไม่ค่อยสำเร็จ
โอ้ยเสร็จแล้วอ่ะโอ้ยง่ายเนอะ
พวก เห็นไหม
เราเอาเทียมถุงถุงมา
เดี๋ยว ถ้าเกิดเขาจะคิดค่าถุงเขาก็ต้องบอกสิว่าถุงใบละเท่าไหร่ให้เพิ่มไปด้วย
เอา
หรือว่าต้อง
อ้าวแล้วไม่เอาถุงเราเหรอ
แหมถุงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคลิปนี้
<laughs> อ๋อเรา self checkout มันก็เลยแบบว่าประหยัดค่าแรงเขาเราก็เลยได้ได้หยิบถุงฟรีใช่ไหม
ใช่ถุงกลายเป็นของจำเป็นจากที่มีเป็นของเกลื่อนกลาดในไทย
คีย์ไม่ออกอ๋อคีย์ออกแล้วเว้ย เร็วๆสิ <laughs> สั่งงานอย่างเดียว โอ้ถุงขี้ง่ายด้วย นี่วันนี้เราได้กินไก่อะเนี่ย ขอบขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
กินเตอร์กี ต้องร้อยแปดสิบกว่าบาทเนี่ย
ยังเหรอฟังนี้ถุง
เอ๊ะแต่คิดไปคิดมามันก็ไม่เห็นแพงเลยนี่หว่าร้อยแปดสิบเพราะว่าที่โลตัสอ๋อที่โลตัสมันทั้งตัวไงทั้งตัวร้อยห้าสิบกว่าบาทอันนี้ครึ่งตัวร้อยแปดสิบกว่าบาท ก็ถือว่า ไม่แพงมากนะ เออเออวันหลังเรากินไก่เยอะๆดีกว่า
จำไว้จ่ายเองได้ถุง
ออกทางไหนเนี่ย Marco all'accoglienza clienti. อะไรเก้าจุดเก้าแมสเหรอ แมสอันเดียวเก้าจุดเก้าเลยเหรอ
Made in Italy
อ๋อมัน made in Italy ใช่ไหม
อ่ะมันไม่ใช่ว่าต้องถูก
จะมีใครว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าจะถ่ายถังขยะ โห ทำไมมันลึกอ่ะ นี่เนี่ย
เนี่ย
ทำไมอ่ะ รู้แล้วแหละว่าทำไมเขาถึงไม่ทำถังขยะให้มันตื้นๆเพราะว่าถ้ามันลึกแล้วอ่ะคนจะได้ไม่ไปคุ้ยไง
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมใครรู้บ้าง
เป็นไปได้